อุ
โอ้ย
้ย
พี่น้อง
พี่น้องเบิ่งจ้ะ อุ้ย
เอาทางไหนก่อน
แม่เป่งร้ายเนาะจ้ะ
แม่นจ้ะ
มาเก็บซอยกันเด้อจ้ะพี่น้องเป่งร้ายแห้ง
อ๋อ
ปุ้ยทั้งไข่ทั้งเป่งเนาะจ้ะ
โอ้ยเก็บทันแล้วเนาะมัน
โอ้ย แกห้างนี้เบิ่งเลยจ้ะ
โอ้
โอ้ยพี่น้อง
ย
เป่งก็ข้อเป่งจ้ะบัดนี้
งอนแห้งงอนแห้งจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่ยี่สิบเมษายนหกหกจ้ะพี่น้องมื้อนี้สาวฝนพาพี่พาน้องมา แย่ไข่มดแดงจ้ะแต่ว่ามากบ่ไกลบ้านนอกจากพี่น้องมามีรถไปผู้เนาะจ้ะยังสอมอยู่ มาจ้ามาลุ้นน้ำกันสาวฝนเห็นแล้วจ้ะห้างแหลกไปกันเลยจ้า ห้างต่ำๆจ้ะพี่น้องมาลุ้นกันว่าเพิ่นสิตรงบ่จ้ะ มาลุ้นน้ำกันจ้ะพี่น้อง ว่าเพิ่นสิเป็นจังได ตรงบ่ โอ้ ตรงจะตรง มีไข่ใหญ่ไข่หน่อยนะจ๊ะเนาะ ข้างหน่อยต้องเป็นมืออีกแล้วจ้า หักใส่เลย นี่พี่น้อง จ้ะ พอออกทำกันจ้ะพี่น้อง นี่บ่ นี่อยู่จ้ะนี่อยู่ มันกำลังเริ่มตรงบ่จ้ะ แต่ว่ามีแม่เปลี่ยนกับมี บ่พร้อมกันเนาะ
จ้า
อ๋ออยู่จังออกนอกก็มีจ้ะ มาลุ้นน้ำกันจ้ะสิตรงบ่ คือหนักๆอยู่เลยพี่น้อง โอ้ตรงเลยจ้ะ
โอ้โห มีแต่ไข่ใหญ่จ้ะพี่น้อง
พะแยงสาฝนคือจังปากใหญ่อยู่นะจ้ะ
โอ้ โอนตูนเลยจ้ะบัดนี้พะแยงเฮา
อืม
เพิ่นยังจับอยู่นำใบอยู่จ้ะ
โอ้โห อยู่เหมือนกันทางนี้จ้ะ
โอ้ ตรงคือกันเนาะจ้ะ
งามจ้ะ กำลังเริ่มตรงจ้ะพี่น้อง สิเทก่อนจ้ะให้มดแดงไข่มดแดงสิแตก
เทเทื่อแรกของเฮาเนาะจ้ะ
แดดของเรา หยอดเลยจ้ะ มันจะแข็งงาม กัดให้
ไม่เป่งบ่หลายเนาะจ้ะ
นี่จ้ะ จ้ะ ไปเลยจ้ะ ดอกแรกของเรา จ้ะ
ได้ถ้วยหน่อยนึงเนาะจ้ะ
จ้ะมันมันแบบนี้ดูน้ำกันอีกจ้ะ ดูน้ำกันห้างนี้จ้ะพี่น้องเดี๋ยวสาฝนสิใส่ ใส่มือคือเก่าเลยจ้ะ มีปะ
มีอยู่ป่ะจ้ะ
อืมบ่มีจ้ะเป็นเห็ดใหม่
อืม หาไปลุ้นห้างข้างในนำกันจ้ะพูนอยู่ไกลๆเพิ่นจ้ะ
พี่น้องเอาหล่นห้างนี่ โอ้โห แตกไว้แท้น้อจ้ะ โอ้โหแยงสาวฝนนี่ตรงวะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวฝนเบิ่งก่อน โอ้ย คักอยู่จ้ะคักอยู่ มีอีกพี่น้องโอ้
ไข่ใหญ่คือเก่าจ้า
เป็นบ่ค่อยดูกันได้นะจ๊ะเนาะ
แม่นจ้ะ
ตรงจะลุ้นน้ำกันพี่น้อง กำลังสีใหญ่นะจ๊ะ
จ้า
เราก็เอาคือเก่าละจ้ะพี่น้อง หายากไง ไข่กำลังสีใหญ่สีตรง ลองมือให้จ้ะ อยู่กันให้จ้ะ ไม่แน่หรอกว่าจ้ะ ไข่หน่อยพี่น้อง
โอ้
จ้ะพี่น้องตรงบ่ อู้
ตรงอยู่เนาะจ้ะ
แม่นจ้ะ ห้างเถิงบ่ ห้างเถิง หูถือหอดพะแยงพี่น้องจ้ะ
อืม
เอา บ้านนี้ โอ้ย คักเลยจ้ะ หน่อยๆเนี่ยนี่ซับคนเสียจังเลยเนาะ อู้พะแยงนักอะจ้ะ ลองพี่น้อง
ถือพะแยงอยู่ป่ะจ้ะ
จักสาวฝนจักถือบ่ถืออู้
โอ้
นี่จ้ามดแดงของเฮาที่ได้มาจ้ะเดี๋ยวสิเทให้เบิ่งจ้า ดอกที่สองของเฮาจ้าอุ้ย ไข่ใหญ่ไข่น้อยเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะดอกนี้พี่น้องไข่น้อยไข่ใหญ่จ้ะ สะฝุ่นสิพัดออกนะจ๊ะเนาะ ถาที่สองของเฮาจ้ะพี่น้อง
เหลือกออกแล้วเหลือส่ำนี้เนาะจ้ะ
เนียนสะฝนขัดเอาออกไปเลยจ้ะ อุ้ย งามนี่จ้ะเอาแต่ไข่งามเพิ่น โอ้พี่น้องโอ้ย้
โอ ย
ไข่ใหญ่ไข่น้อย ทางเครื่องเอาได้กันเนาะค่ะ เอาเป็นไข่เนาะ เอาพี่น้อง อยู่เหมือนกันกับพี่น้อง แต่ละห้างนี่เอายากนี่ เอาเด้อ อืมถือว่าเนาะ เอา นี่จ้า โอ้
รอบสามของเฮาเนาะจ้ะ
แม่นจ้ะ ทั้งแง่ทั้งบ่ได้ทายนั่นก็มีจ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะ ไข่ใหญ่ไข่น้อย มีเอฟซีอยู่นะอย่าใส่แป้งเด้อสาวฝนมันสิตายเห็นนะจ้ะบ่ตายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะเฮาบ่ได้ใส่แป้งที่ว่าเพิ่นใส่แล้วตายจ้ะ เป็นแป้งมันจ้ะ เพิ่นก็ตายออกไปเฮ็ดห้างคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ
เฮาใส่แค่ให้เพิ่นบ่คาบไข่ออกไปเนาะจ้ะ
แม่นจ้ะ
บ่คาบแล้วก็บ่กัดไข่แตกจ้ะ
ถาดที่สามจ้า นี่พอได้ไข่ใหญ่ไข่น้อยแล้วจะผสมกันพี่น้อง เราก็ให้คัดออกก็เหลือซ้ำนี่แหละจ้ะ นี่เริ่มได้ขึ้นมาแล้วจ้ะ รอบที่สี่ของสาวฝนจ้ะพี่น้อง อ่ารอบนี้บ่ได้ถ่ายตอนแย่ให้เบิ่งแล้วจ้ะเนาะ อยู่หกแห้งเอาน้ำกกห่างหน่อยๆน้ำกกพออีทกจ้ะ
จ้ะ รอบนี้ไข่ใหญ่หลายเนาะจ้ะ
งามอยู่จ้ะ แม่นจ้ะ หนุนปลาหนุนดุงพี่น้อง ไข่เพิ่นแตกจ้ะ แม่เพิ่นสิขาบไปแล้วจ้ะนะ แม่ออกงามจ้ะพี่น้อง แม่ดำแม่ยังก็ออกให้เบิดเลยจ้ะ โอ้คือหอดอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่มีรถไปเนาะจ้ะเนาะ สฝนอยากไปหาแมงจีนูนหาหมากไม้ป่าจ้ะ รถซ่อมแล้วเลยจ้ะขึ้นภูแน่นอนเลยจ้ะถ้าลุ้นมาสาวฝนอีกเด้อจ้ะพี่น้อง ถาดที่สี่จ้า พี่น้องเว้ย นี่มีเวลาหลายอยู่จ้ะ ลุ้นน้ำสาวฝนยาวๆเลยจ้ะ กำลังงามๆเลยจ้ามีแต่ไข่ตรงๆ
สฝนไปแย่แป๊บเดียวกลับมาแล้วจ้าพี่น้อง
แดดให้จ้ะ
ได้อยู่บ่จ้า
ได้อยู่จ้ะไม่ใครตรงๆ
นักอุ่นโตนะจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันจ้าสิได้หลายปานใด
พี่น้องนี่ แต่คนไปโยนเอาผู้เดียวมาหัน มันหกหลายก็เลยไปให้น้องเขาไปนะจ๊ะ
โอ
โอ้โหโอ้โห
้ย
เอาตัวนี้เขาเป็นจะเสียวออก
เฮ้ย ไข่เต็มห้างเลยเนาะจ้ะ
จริงจ้ะ แมน มาแล้ว ส่วงเสาข้าเหย้าแดดอยู่จ้ะพี่น้อง คุณ มันมีหยังเลยมีแต่ไข่
แกะห้างนี้เบิ่งเลยจ้ะ โอ้ยพี่น้อง
นี่
เป่งก็พอเป่งจ้ะบัดนี้
มอนแห้งมอนแห้งจ้ะ เดี๋ยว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 สิออกจ้ะ โอ้หมานหมาน เป็นปลาน้ำนะจ๊ะซาพุนโยนเอา รอบที่หาของเฮาจ้ะพี่น้องงามๆเลยจ้ะ
ไข่ใหญ่ๆล้วนๆเลยเนาะจ้ะ
แม่นจ้ะ มานี่จ้ะรอบหานี่ สาวฝนเอา สองห่างเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันอยู่หกมือกองไปทายบ่ได้จ้ะ
งามหลายจ้าพี่น้อง
พี่น้อง ขอบคุณเดียวเลย
ตรงอยู่บ่จ้า
ตรงจ้ะตรง
โอ้ยพี่น้อง เบิ่งห้างเป็นตาหนักแฮงจ้ะ
อ๋ออย่างนี้จ้ะ
กลับมาเอาหมองเก่าที่แย่ไปบังหันแม่นบ่จ้ะ
แม่นจ้ะ
เที่ยวไปเทให้พี่น้องเบิ่งบังหันนี่จ้ะ
แม่ที่ท่านได้เอานี่จ้ะ นี่พี่น้อง อยากเป็นบตรงจ้ะ อยากเรียนนะจ้ะ
โอ้ย
อยากให้จ้ะสักนิด อยากรู้จังเลย ดูน้ำกันจ้ะ นี่ไข่ตุงไข่ใหญ่ไข่หน่อยจ้ะพี่น้อง คนนี้สงสัยเพิ่นมาเฮ็ดใหม่จ้ะ
ล่าสุดขึ้นต้นไม้แย่แล้วจ้ะพี่น้อง อยู่สูงแห่งไม้ห้ามบ่ถึงจ้ะ ตรงอยู่บ่จ้ะ ลมก็พอลมจ้ะพี่น้อง
จ้ะพี่น้อง ห้างเดียวหันจ้ะ ฝาเทจ้ะเดี๋ยวเพิ่นสิแตก อุ้ย งามแห้งงามแห้ง เพิ่นก็สิเป็นลมจ้ะพี่น้อง กินผักกินข้าวก่อนจ้ะ ถาดที่หกจ้ะพี่น้องนี่ห้างเดียวนะจ๊ะเนาะ อุ้ยงามแห้ง อุ้ย จ้าได้ขึ้นเรื่อยๆแล้วจ้ะ
มาลุ้นไปนำกันว่าว่าสองห้างนี่สิตรงบ่เนาะจ้ะ
จ้า เป็นไงเนาะพี่น้อง อู้คือมีแม่เป่ง เดี๋ยวเดี๋ยวจะคนขยับก่อน
อุ
โอ้
้
ย
ย
พี่น้อง
พี่น้องเบิ่งจ้ะ อุ้ย
เอาข้างไหนก่อน
แม่เป่งหลายเนาะจ้ะ
แม่จ้ะ อุ้ย บอกคนที่หาแท้
อุ้ย เบิ่งจ้ะพี่น้อง ห้างนี้สองห้างนี้เน้นแม่เป้งจ้ะ
ยอดเลยจ้ะ พี่น้องบ้านนี้ มันสิเทส่งได้เนาะ
มาเก็บซอยกันเด้อจ้ะพี่น้องเป่งหลายแห้ง
โอ้ย
ปุ้ยทั้งไข่ทั้งเป่งเนาะจ้ะ
โอ้ยเก็บทันแล้วเนาะบ่
โอ้ย สองห้างนี่จ้ะพี่น้องเลย
โคตรแห้งจ้ะโคตรแห้ง
เฮ้ย
ขอบคุณเขาเก็บเป่งกันจ้ะ เป็นจ้ะพี่น้องแม่เป่งจ้ะ โอ้
เก็บไปแน่แล้วเด้อจ้ะนี่เนาะ
แม่นจ้ะ เก็บเก็บแม่
ในถาดก็ยังอีกหลายจ้า
แม่นจ้ะ พี่น้องขอบคุณจะเอาเป่งมาได้จ้ะ นี่เอามาแน่นี้เลยจ้ะ จะไปคาดอีกเทื่อนึง เพิ่นเลือดหน่อยเขาสิเก็บเอาจ้ะถือไข่มันไปนำ นี่เป่งสองห้างมาหันจ้ะพี่น้องนี่กับไข่เพิ่นสาวฝนขัดเรียบร้อยจ้ะ ส่วนมากเพิ่นสิเป็นเป่งนะจ๊ะเนาะ ถาดที่เจ็ดของเฮาจ้ะ อุ้ยงามๆเลยจ้ะ
ขาที่เจ็ดก็สิได้ครึ่งปุกแล้วเนาะจ้ะ
แม่นจ้ะกระปุกใหญ่เด้อจ้ะกระปุกใหญ่กระปุกยาวจ้า จ้าสาวฝนสิพามาสรุปยอดไข่มดแดงนี่จ้ะพี่น้อง ได้อยู่ดอกจ้ะประมาณสองโลจ้ะนี่แต่ไข่ใหญ่ๆเพราะว่าสาวฝนก็คัดเอาแต่ไข่ใหญ่ๆเนาะจ้ะ นี่เป่งสองห่างนะจ้ะพี่น้อง เฮ้ย สาวฝนเอาไปคั่วกินเมียงแล้วจ้ะเนาะ ไข่มดแดงมีแต่ตรงงามๆจ้ะจ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเฮ็ดให้ด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะพี่น้องถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิพาพี่พาน้องไปหาอิหยังอีกจ้ะถ้ามีรถพาไปก็ได้พาพี่พาน้องขึ้นภูอยู่เนาะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละจ้ะสวัสดีจ้า